ฉันไม่ได้ยิน
รอยเมื่อกี้ถูกต้อง
ใช่ครับ
นี่นายทำอะไรฉันเนี่ย
ใจเย็นกันหน่อยเด็ก
นายจะเอาสีชมพูนายมาป้ายฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้ยินเสียงนายอ่ะ
ถ้าสีชมพูของผมมันแปดเปื้อนพี่ผมก็ขอโทษด้วยแต่ว่าวันนี้ว่า
นายอย่ามาแปดเปื้อนใส่ฉัน อ๋อไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นการแสดงครับผม อยู่อย่างนั้น นี่ <laughs> นายเป็นอะไรของนาย เขาเข้าใจผิด
ก็พี่ฟอเรนด่าผมเมื่อกี้
ฉันด่าอะไรนะ นี่ฉันด่าอะไรนายนายเดินมาแล้วนายมาสกัดขาฉันด้วยซ้ำ
ๆเออผมเห็นขาวกับชมพู
ผมไม่ได้ทำด้วยซ้ำ
เด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลย
สวัสดี เด็ก
สวัสดีครับศาสตราจารย์พี่อยู่กับศาสตราจารย์เดบินสวัสดีค่ะ
เอาเถอะ สวัสดีครับศาสตราจารย์
ๆหืม
สวัสดีนะ
อืม
นี่แบบว่านายทำให้ศาสตราจารย์เข้าใจผิดเนี่ย
อืม
ฉันเดินของฉันไม่มาดี
ก็ ไม่ได้เข้าใจผิดมันคือความจริง
ฉันจะไม่ได้ว่าอะไรนายเลย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เขารังแก
เขาได้พูดหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นเขาพูดอยู่เนี่ย
เขาเขา
อ่ะพูด
คุณเจสซิลี่
เป็นรุ่นพี่เขาเป็นรุ่นพี่ปีห้าแต่เขารังแกรุ่นน้องปีหนึ่ง
พวกคุณ เสียงศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่งหรือเปล่า
ศาสตราจารย์ได้ยินผมไหมครับ ได้
ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงเด็กคนนี้แล้ว
อ๋อ
เขาทำอะไรนะ
ได้ยินทุกคนเลยครับ
ศาสตราจารย์ครับผมจะบอกว่า
เขารังแก
อะไร
มันเป็นการแสดงนะครับ
การแสดงเหรอ
ใช่และ
จริงหรือเปล่า
ศาสตราจารย์ฟังผมนะ
แต่ทำไมเด็กคนนี้ถึงร้องไห้โอดครวญอย่างนี้ล่ะ
ผมเนี่ยเดินมาจนถึงตรงนี้แล้วเขาก็วิ่งมาสกัดขาแล้วผมมาเป็นคนล้มแต่เขา
อะไรอะไร
ผมไม่ได้วิ่งมาสกัดขาด้วยซ้ำ
ยืนร้องไห้ ผมว่าศาสตราจารย์น่าจะเห็นเหตุการณ์อยู่นะครับ
อ้าว เมื่อกี้ฉันหันหลัง
ศาสตราจารย์หันหลังตอนที่ผมล้มเนี่ยนะโอ้โห
แล้วผมจะไปช่วย
คุณเคยพบ
โลกมันช่างโหด
เขา
เห็นหรือเปล่า
ร้าย
แล้วผมจะ
คุยกันอยู่เนี่ยไม่เห็นนะเด็กๆขอโทษอ่ะ
แล้วผมช่วย
อ่า
แต่เห็นอีกทีนึง
เขา
โลกมันช่างโหดร้ายขนาดนี้
คือเหมือนเด็กคนนี้ล้มไปแล้วน่ะ
แล้วทีนี้บอกว่าเหมือนชุดของผมจะไปโดนชุดสีขาวของเขาแล้วเขาบอกว่าอย่าเอาชุดสีชมพูของนายมาแปดเปื้อนชุดสีขาวของฉันเขาพูดอย่างนี้
ทำไมปารีสโหดร้ายขนาดนี้ นี่ <laughs> นายนี่มันแต่งเรื่องเก่งจริงๆ
อ้าว
ชาม
อ้าว
คุณพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณพูดขนาดนั้นเลยเหรอหืม
ศาสตราจารย์คิดว่าผมจะพูดกับรุ่นน้อง <laughs> ผมแบบนั้นทำไม
ใครจะไปรู้เธออาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้
เอ๊ะ
เพราะว่าพวกฉันไม่ได้ยินตั้งแต่แรกถูกหรือเปล่า